น่าจะปั่นกันตรง แถวๆสวนข้างหลังไซคาบอยอะ ไม่อยู่หน้านี่โอ้โหสองนอ นี่ไง ตามอ่ะ เอ้ยยังมีคนอยู่ใกล้นี่อยู่หลังนี่คนนึง โอ้โหสวัสดี สวัสดี โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กับแม่อ้วก The Plague กับเซตที่เราหาคนไม่เจอก็เปิดอ้วกแดงหาเอาละกันโดยใช้ add-on ขี้ผึ้งอบควันธูปที่เมื่อเราเติมอ้วกแดงแล้วอ่ะถ้าเกิดมีเซอร์อยู่ในรัศมีเสียงกุญแจเราอ่ะเขาจะทำการกรีดร้องแล้วก็เผยออร่าให้เราเห็นนะแล้วก็ perk ที่ผมจะมา combo ด้วยก็จะมีชอกช้ำหรือใจสั่นที่จะเพิ่มรัศมีเสียงกุญแจให้เราอีก 26% ก็จะประมาณ8เมตรเนาะก็นั่นแหละฮะถ้าเกิดเราเติมบ่อแดงทีหนึ่งอะแล้วมีใครนั่งเนียนอยู่รัศมี40เมตรอะคือโดนอ้วกแดงเราไล่สาดแน่นอนแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแอปเปิลเขียว ที่จะทำการเพิ่มบ่อแดงให้เราอีกหนึ่งบ่อตอนเริ่มเกมเนาะก็จะได้แบบ เปิดกล่องคุมหน่อย <laughs> ใช่เปิดออร่าคุมหน่อยแล้วก็ในส่วนของ perk ก็จะมีตามนี้เนาะ perk แรกก็อธิบายไปแล้ว perk ที่2ก็จะเป็นทานาที่ยิ่งมีคนเจ็บก็จะยิ่งถ่วงเกม perk ที่3ก็จะเป็นเสียงประสาน ที่เวลาเราแขวนคนที่ตะขอสีขาวอะแล้วเครื่องไหนปั่นได้มากสุดก็จะระเบิดเนาะ แล้วก็ perk สุดท้ายก็จะเป็นกั้นเครื่อง2ทีตอนเริ่มเกมโอเคก็ตามนั้นนะ เดี๋ยวเราก็ดูในเกมดีกว่าเดี๋ยวกูดู มาหา ออกจากกับน้องลินด้วย มาไหนดูซิ มีอะไรนะ อ้วกแดงตรงบ้านเล็ก แต่เราอย่าเพิ่งไปเลยครับมา ตรงนี้ดีกว่าจะมีไหม ลืมมาแบบ หาคนเลยอะไรอย่างงี้นี่ไงมีคนปั่นเจอ เจลอย กรีดมาโอ้โหอยู่ข้างหน้าด้วย ข้างหลังก็โล่งปะเหมือนจะเป็นเนินนะ วิ่งกลับยังอยู่นี่ กลับไปยังโอเคกลับไปแล้วให้ตาย แม่งเลยไปโมงหาลืมมาก็พลาดละน่าจะวิ่งฉีกแล้วมั้งเนี่ย นี่ไง วิ่งฉีกไปเป็น10 กิโลแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ผมเจอคนเป็นสตรีมเมอร์2คนเลยแต่เขาไม่ได้ stream สักคนก็ตามนั้นนะ คือแต่ละคนในทีมเจอตอนเนี้ย ชั่วโมงบินเขาแบบหลัก 3,000 ทั้งนั้นเลย คือที่แบบโอ้โหไปเจออะไรเนี่ย แบบโคตรอย่างเซ็ง เฮ้ยโดนได้ไงวะเนี่ยตามหลักไม่ควรโดนนะ ไปละ รอไฟมา เอามัน พี่ไม่โดนหมดละหมดโบเบละบ๊ายบาย บ้านใหญ่นี่ก็แบบ หน้าต่างเยอะจัง แต่อยาก โอเค โอ้โหเครื่องข้าง ไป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 ห้ามแตะ ห้ามแตะแตะแพ้เชื้อกัน แต่นี้คนบูนมาไม่น่าได้ใช้อะคือเราเป็นตัว <laughs> ว่าโอเคอยู่ คือผมชอบไม่อ้วกตรงนี้แหละฮะคือเอาบูนมาก็เปล่าประโยชน์อะ โอ้โหผมไม่ได้มอง มันแต่แบบ นางมูอย่างเดียวเดี๋ยวนะเขาโดนอ้วกมาแล้วไม่ใช่เหรอมันไม่ติดพิษเนี่ย โอเครอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเสาก็เกิดละโอเคแค่นั้นแหละ ก็จะให้อ้วกก่อนเดี๋ยวเครื่องก็ไม่ใช่เครื่องที่เดี๋ยวเสาก็เกิดละ มันหายแค่15 วิเองอะเดี๋ยวก็มาใหม่อะแป๊บเดียว ใครมันเสกบูลงนี้เนี่ย ฮะ กระทืบก่อนเอาตรงเอาแต้มด้วย ก็ยังเกิดสักที เดี๋ยวบล็อกปะเนี่ยอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอใจเย็นน้องเบาน้องเบาใจเย็น โอ้โหหลุดจนได้ เดี๋ยวนะนี่เขาไม่ยอมปั่นไฟกันแล้วมาแบบ จะมาเล่นถอนเสาอย่างเดียวอ่ะถามจริง มาผมจะไล่อยู่นี่แหละหมั่นไส้เป็นการส่วนตัว ติดอ้วกนะบล็อกเพื่อนนะตายอยาก โอ้โหแล้วออก อะไรจะเสียกันนะน้องเบาน้องเบา เสียกันไปเปล่า อย่างที่บอกอะแต่ละคนเดตี้นี่คือแบบชั่วโมงบินแบบ 2,000 หมดอะ 2,000 3,000 อะ น่าจะเจอแบบ ตีทรงตีเซียนอะไรอย่างงี้โอ้โหปังข้างหลัง โอเคให้เขาไปช่วยเลยฮะ จะออกไปไหนข้างในบ้านใหญ่มี อีอ้วกแดงให้เล่นอยู่แน่ไม่ผ่านกันพอดีโอเคอย่ามาเล่นแล้วกันชาร์จเต็มมาแล้วโล่งอย่างเงี้ย ไหนไปไหน ตียังตียัง ตีที่ ไม่ยอมติดสักที ทีนึง อ้าวแม่งก็ไปโดน โอ้โหไม้บังเฉยเลย ติดที่นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวติดทีหน้าต่าง เฮ้ยโดดเงียบด้วย จะมาตั้งตู้ปะเนี่ย challenge แบบอะไรนะ challenge streamer อะไรอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยแขวนไปจนถึงตอนนี้ผมก็ยัง ไม่ได้ใช้ add-on จริงจังเลยอะเหมือนเขาไม่ค่อยล้างหน้าเท่าไหร่มาไปล้างบ้านใหญ่ดีกว่า เห็นรอยจางๆนะ นี่ไง ตามอ่ะ เอ้ยยังมีคนอยู่ใกล้นี่อยู่หลังนี่คนนึง โอ้โหสวัสดี สวัสดี โดนปะเนี่ยโดนที่ก๊อตเกินอะ แต่อยาก โอเคโอ้โหนี่ถ้าไม่มี add-on ไม่รู้เนี่ยว่าอยู่ตรงเนี้ย <laughs> add-on โคตรปั่น มาแบบหมูกรอบใช่ไหมไม่น่าใช่ มาแจ้งจุดเฉยๆเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆนะนี่ไงเจอรอยจนได้ กำลังไปช่วยปะโอ้โหรอยแบบดิ่งยาวเลย วิ่งฉีกไปแล้ว เขาเจ็บสี่หมดแล้วไม่น่ามีใครกล้าห้ามกับผมอะเพราะว่าผมอ้วกแดงอยู่ตอนเนี้ย มาสูไปไหน ตอนนี้ผมอย่างรำคาญ เสียงสวดมนต์ภาวนาใช่ไหม โดนได้ยังไงวะเนี่ยเมื่อกี้ที่แบบเม้มปากมากูไม่โดนที่หายเลย เอาจิวเฟส2แล้วเนี่ยไม่มีใครช่วยเมื่อกี้ยังรักกันดีอยู่เลยทำไมตอนนี้แบบทิ้งเพื่อนเฉย โอเคไม่น่าลากถึงอะเสาตะคอยนะตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ได้ไงจิวคนมาช่วยกันได้ วกแดง มีอยู่หน้านึง แล้วอีกคนนึงไง ไอคนช่วยไปไหนละ น้องจิว ฟังเสียงอยู่อยู่นี่โอเคโอ้แดงเก็บไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวโอ้โหไอ้กิ่งไม้นี่ทะลุไม่ได้อะ ไอ้ที่ออกมาเฉยเลย โอเคปล่อยก่อนนะ ช่วยกันได้ จริงๆผมอยากซ้ำจิวให้จะตายไปเลยนะแต่ขอปล่อยก่อนนะ คือสงสารเขาอะคือเขา ไม่มีใครมาช่วยเฉยอันนี้ถอนสอบไปแล้ว ไม่มีแทงหลังหรอกคนเนี้ยหน้าซ้ำคนเนี้ย ไอคนเนี้ยหน้าซ้ำ จะไปดีก็ไม่ไปจะถอนเสาทำไมอีก ก็ปล่อยไปก่อนเนาะ นี่ไง เปิดไฟคมๆ คือเวลาเราเล่นตัวอ้วกอะถ้าเกิดเราเจอตี้เล่นเป็นอะเขาก็จะไม่ค่อยล้างหน้ากันโอ้โหเพิ่งชมแบบแมปว่าจะไม่ล้างหน้ากัน <laughs> แต่จิวล้างแล้วคือจิวมันใกล้ตายแล้วไม่แปลกใจหรอกฮะเขาน่าต้อง ล้างหน้าเป็นธรรมดาเดี๋ยวคนที่ตายแล้วเนี่ย ผมแฝงเขา2รอบแล้วเหรอหรือเขาปล่อยจนเฟส2อะไรอย่างงี้ มาขอล้างหน้าให้แหละจิวน่าจะอยู่แถวนี้แหละคิดว่านะ ไม่น่าไปไหนไกลเติมมา ดีไงเนี่ยตรงนู้น <laughs> อย่าจะบอกไม่มีแอดออนไม่รู้เนี่ยอยู่ตรงนี้ ตามไปไหนเอ่ย รอยหาย หลอกไฟมา วัวกันมา เขาน่าจะเห็น ไฟ ทูบบนหัวผมอะ <laughs> ทำไมเขาวนแปลกๆอะคนเนี้ยไม่ฉีกไปเลยล่ะ จะมาฝืนวนต่อเพื่อ เมื่อกี้ล้างหน้าใช่ไหมน่ะล้างหน้าตรง อ๋อตรงบ้านเล็กใช่ป่ะโอ้โหล้างหน้าหมดเลยแป๊บเดียวตรงนี้เหรอล้างตรงนี้เหรอ เพิ่งเห็นนะเนี่ย นี่ไงรอยวิ่งยาวเลย ผมอยากเติมต่อมากเลยเนี่ย โอเคขอพยายามฝืนตามเท่าที่ทำได้กันไอ้อยู่นี่ เราไม่ได้หลอกไฟแล้วนั่นแหละ วกจุดสุดท้ายหมดละ <laughs> โอเคหมดพอดีอะ ไอ้หน้าต่างเดิม เจ็บคอนโซลไปเนี่ย อันแน่ตายอยาก เติมมา โอ้ยไงเป็นเฟิงหมินที่ล้มอยู่ตรงนั้น มันไม่ใช่เนี่ยผมไปเติมแถวบ้านเล็กล่ะได้ปะโอเคช่างมันนะ ก็แขวนแล้วกัน แสดงว่าไม่ได้อยู่แถวนี้ไม่ได้อยู่โซนบนนะน่าจะอยู่แถวกลางแมปคิดว่านะ คนนี้ปล่อยตายเพื่อนปะ มาตรงนี้ ระเบิดมาผู้ใดอยู่ไหน ไปอยู่ไกลเลยเอือหาไม่เจอ ขอล้างหน้ากันไม่ใช่ล้างหน้าขอเติมอ้วกกันอย่าบอกว่าลงหลุมอะโกรธจริงอะ แอะไม่อยู่น่าอยู่โซนข้างหน้าแหละนี่ไงเจอละวิ่งอยู่หลังเนิน หลุมตอนนั้นปะเนี่ย เนี่ยเขาอยู่หลังเนินเนี่ย นี่ไงหลุมบนเนินโอ้โหดวงดีเกิน โอเคตาย ตามนั้นดวงดีชิบหาย จีแล้วกัน <laughs> ด่านคาวบอย รอบนี้เซอร์ล็อกมาไม่ได้แบบเจอเอง ด่านที่แบบ จุกเด็ก ต่างกามลำกร มีคน อยู่ใกล้ปะนี่ไงเจอคนนึงเติมโปรลักไปดีกว่าอยู่ไหน มีคนอยู่ข้างบนคนนึง เมื่อกี้ตามปักที่ไกลเลยน่ะ สวัสดีเฟลิก บาลานซ์นะโอ้โหวิ่งอย่างไว โอเคเราพาจุกเด็กไปแล้วฮะน่าพอตามได้อยู่ ไหนเพื่อนตามมา โอ๊กแดงนะ ไหนที่ดี โอ้ใช้ขวดเลย ใช้ขวดตั้งแต่เริ่ม สุดยอด ไอ้แม่งไอโอไม่โดน พวกไม่โดน คนนี้คือเขา ยอมเสียของแบบของดีตั้งแต่เริ่มเกมเลยอะ คือเก็บไปใช้แบบช่วงกลางเกมก็ได้มั้งโอเคแขวนมา ไปไหน อยู่หน้าบ้านคนนึง พวกแดงเราใกล้หมดแล้วอะเราควรไปไหลต่อดีปะ ไม่น่าทันนะขอพาหะก่อนไม่งั้นกำลังจะพาหะ โอเคติดเชื้อไปแล้วคนหนึ่ง เอาไปไหน โอเค ไอ้เขาเสียไม้ไปเลยฮะ อีกอย่างเดี๋ยวเขาเก็บเอ้ยคนนี้ชุดไฟปะเนี่ย โอเคเจ็บสักทีครับคนนี้ นวดกันมา อีกรอบหนึ่งมีคนแตะเพื่อนไปข้างบนนี้ สวัสดีน้องยูอิชิมุระ สวัสดี อ้วกเฉียวอัดหน้า อ้วกเฉียวอัดหน้า โอเคกระจายอ้วกให้มากสุดก่อนนะ แล้วชีวิตเราก็จะแบบรวยถ้วยมาขึ้นเอ้าอยู่ดีก็เบียดกัน ปล่อยครับปล่อยปล่อยมีคนล้างหน้า มีคนล้างหน้า โอเค ในสุดก็มีคนล้างหน้าจนได้อะ คือ น้องเมคคนเนี้ยเป็นชุดไฟอะน่าจะแบบเก่าเกมจัดนี่ไงมีคน ล้างหน้าจนได้เป็นเฟลิกอะเพิ่งล้างเลยน่ะ ออกไปหลังบ้าน เล็กนี่ไง เห็นแบบเป็นกรอบตำแหน่งเนี่ยเห็นแค่ออร่าบอกตำแหน่งเฉยๆไม่กล้าดึงด้วย มาเพื่อนขวดไปละขวดอะ โอเค โอ้โหล้างหน้าทั่วหน้า ไม่มีใครแบบเก็บไปใช้ช่วงท้ายเกมเลยทั้งนั้น อย่างนี้น้ำมันมากนะมีอ้วกแดงใช้อย่างเงี้ย โอ้โห balance ผมก็ว่าทำไมเขาแบบวิ่งไวเองเลย นี่ไงเมกไปช่วย เมกน่าจะคมมากอะเมกเป็นแบบชุดไฟเลยอะ ชุดไฟแบบของขลัง มาไปไหน สวัสดีเพื่อนไม่หลอกไฟเลยเนี่ย โอ้โห ไม่มีใคร save อ้วกเลยทั้งนั้นล้างป้าละห่ำมาก โอ้โหล้างหมดทุกคน ล้างให้หมดที่ขวางหน้าจะหลุดปะเนี่ย อย่านะขี้เกียจไล่ต่อละอย่า โอเคขอกระจายอ้วกเขียวกันเป็นพาหะไปก่อนอะ ดูดิอ้วกแดงแบบเต็มแมปอะรอบเนี้ย คือแบบว่า ได้ใช้ทั้งเกม โอเคของมาล้างฝั่งนี้หน่อยไม่ใช่ล้างดิของมาเติมฝั่งนี้หน่อย น่าจะปั่นกันตรง แถวๆสวนข้างหลังไซคาบอยอะ ไม่อยู่หน้านี่โอ้โหสองนอ เราได้คนขอบแมปดิปะ นี่ไงยูอี เอาคนไม่พร้อมจูดีกว่า หลอกไฟมา เอาว้าคนนี้มันนิ่ง คนนี้มันนิ่งมากๆจริงไหม หรือวนต่อ วนอยู่หลอกไฟมา โอเค <laughs> ผมว่าเล่นไปเล่นมามันสนุกอยู่นะ add-on แบบบอกตำแหน่งเวลาเราเติมพวกแดงอ่ะคือเติมปุ๊บเราก็ไหลต่อได้ทันทีอ่ะ แล้วก็รู้ได้เลยว่าใครอยู่ไหนมั่งเนี่ยไหนมั่งอะไรอย่างงี้ โอเค พวกแดงเราเยอะมากเลยฮะเรา ขอเติมกันนี่ไงเจอคนนึง เป็นไชน่าไชน่าผมเพิ่งเจอหน้าด้วยนะเนี่ยทั้งเกมผมไม่เจอเลยอะ แต่ตี้นี้เขาสู้แบบสุดใจอยู่นะ ไปออกมา เจอแค่คนเดียวฮะเป็นไชน่านั่นเอง ถ้าเกิดเราจะเอาง่ายเราต้องหาเฟลิกซ์ให้เจอ เพราะเฟลิกซ์ใกล้ตายแล้วอะแล้วเกมนี้จะเป็นเกมของเราเลย หลังนี้ สวัสดี รู้ไหมปะ ล็อก กดตีดีกว่าคือเป็นพื้นที่แบบแคบๆอะเขาวนได้ ในเฟสแรก โอ้โหแถวนี้ไม่มีตะขอเห็นอะไรทั้งนั้นโอ้โหล้างหน้ากันแบบ ไม่ เก่งกงเก่งกลัวผีอะไรทั้งนั้นคือเหมือนเขาล้างกันแบบ เหมือนผมไม่มีอ้วกแดงอะ ล้างโคตรสุดจัดเจอข้างหน้าเป็น คุณชิมุระโอเคยังไม่เติมแล้วกันนะขอไล่ตรงนี้ก่อนเพราะไหนก็เหลือแบบอันนึง เห็นไหมโอ้โหก้อนหิน ไอ้โดนอยู่แทงหลังปะเนี่ย โอเคผมขอปล่อยอ้วกใส่ก่อนให้ไปเป็นพาหะก่อนนะ เดี๋ยว คนนี้น่าจะตายแล้วปะหรือเฟส2อยู่จำไม่ได้ คนนี้ตายแล้ว โอเคฮะ3คนกับ4เครื่องน่าจะพอไหวอยู่ โอเคขอกระจายพาหะก่อน ผมไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นใครก็ต้องทำไงก็ต้องเติมโอ๊กแดงเนี่ย นี่ไงไชน่าอยู่นี่ มาเพื่อน โอเค โดนจนได้แต่โอ๊กแดงว่ะ มีคนอยู่นี้ โอเคเห็นแค่คนเดียว มาไชน่าวิ่งฉี่ปะ โอ้โหเขาวิ่งฉี่แบบยาวๆเลยอะ ไม่มีใครฝืนกับตรงนี้ทั้งนั้น โอเคเหมือนจะวิ่งตรงกันนะ กับลมไหมปะไม่น่าทัน หวัดดี ไปไหน เดี๋ยวโหเดินติดคือ ติดไอ้แง่งบันไดนั่นเฉยเลยโอ้โหไม่งั้นนี่แบบเหล่ท่อไปแล้วน่ะ หลอกไฟไหม หลอกเพื่อนเลยก่อน เฮ้ยไปโดนนายสะบัดหน่อย บุญที่สะบัดหน่อย วิงกระเดียนเลบิโอซ่า <laughs> ผิดเรื่องแล้ว หวัดดี มาต่างกันแล้วนะ ก็อย่าติดเชื้อทีเนี่ยเรียบร้อยติดเชื้อแล้ว โอ้โหไม่โดนตายยากหลบโคตรโหด ไม่โดน ตรงนี้ได้นะนี่มันเตี้ย โอ้โหไม่โดนอีก จะหมดแล้วจะหมดแล้วหมดพอดี <laughs> โคตรเมมปากที่หายเลย โอ้โหติดเครื่องนึง ยังปั่นกันได้อยู่นี่สุดยอดเลยนะ ออกไปไหน เรามีอ้วกแดงตรงนั้นนะ ฉี่ดิคิดดีๆฉี่ปะผมไม่เห็นรอยเท้าอ่ะ ผมไม่เห็นเขาวิ่งฉี่ไปไหนอ่ะก็ต้องเติมอ้วกแดงเช็คมา โอ้โหไม่อยู่ไปละ โอ้โหมันใหญ่ปั่นได้โคตรเยอะ จะติดแล้วน่ะจะฝืนไหม ไม่โดน โอเคเมกมาช่วย เมกชุดไฟคนนี้ผมไม่เคย ลงเขาได้เลยปะ มันน่าเป็นคนที่แบบเก๋าเก็บแจดนี่ไงออกมานี่ ใครเนี่ยน้องเมก โอ้โหเขาจะล้างหน้าอย่างเดียวเลย มาจะบนนี่คิดดีนะ ไอ้อว่าคนนี้ฉีก โอเค ทีเดียว โอเค โอ้โหลงชุดไฟได้ผมนี่แบบ ผมต้องยืนเก๊กหล่อหน้าประตูแล้วมั้ง <laughs> คีโมอยู่ไหม โอเคเพื่อน ขึ้นเสามาโอ้โหเขามีชุดไฟแบบจุติ3ด้วยนะ น่าจะเป็นผู้เล่นแบบแอคชั่นวันอะไรอย่างงี้ โอ้โหบ้านใหญ่จะติดแล้วใจเย็น อยู่คุยกันก่อน ไม่ต้องรีบปั่นขนาดนั้นก็ได้ ออกไปแล้วโอเคน่าจะออกไปช่วยเพื่อนละ เฟลิกนี่จำผิดเหมียตายแล้วปะ โอ้โหวนปะไม่มีใครวนเลยนั้น ยาวไหมเดี๋ยวขึ้นบนขึ้นบน เอาว่ะคนนี้ คนนี้ ไอคนนี้ ไปไหน โดนสักทีก็จะโดนปิ้นมา เคยล้างหน้าปะ มุนบอกกันมาโอ้โหคนนี้ดูเชิงเป็นด้วย มาเครื่องสุดท้ายละ นี่ขนาดว่าเขาเรือแบบ3คนนะเนี่ยเขายังเดินเกมมาได้แบบโคตรโหดเลย ลงไหม ไปก่อนแล้วกันโอเคติดสักที เครื่องใกล้ติดยังเนี่ย3คนนี้ก็เกมพลิกได้ง่ายเหมือนกันนะเอาจริง มาเจอ ไล่คนที่ไม่พร้อมดีกว่า มาคนที่โอ้โหวิ่งฉีกแบบยาวๆเลย ได้อยาก ได้อยากลงไหม ใจโคตรนิ่ง แต่แค่แล้วแบบวิ่งต่อด้วย อะไรใจนิ่งขนาดนั้น บัตรเราขึ้นแล้วนะ บัตรเราขึ้นแล้วโอ้โหเขาจะติดแล้ว โคตรโหด อย่าใจเย็นใจเย็นอยู่คุยกันก่อน อะไรจะรีบไปขนาดนั้น ดีนะมีธนาไม่มีธนาเราชิบหายแล้วน่ะ ฉีกไปไหน ฉีกเล่นแมสนี้ ก็เล่นโอ๊ตแดงเลยแล้วกัน นี่ขนาดว่าเหลือ3คนน่ะเขายัง เดินเกมโคตรโหดเลยมาสะกิดเพื่อนไหม โหสะกิดเครื่อง คือใช้หน้าเนี่ยก็ตายนะ ไล่ใช้หน้าดีปะ ออกมาทางนี้ ดูดิ ตามมา โอ้โหตายากอัดมุมโคตรโหด ทำได้ไงก่อนขอคุมเครื่องด้วย มาปั่นต่อไหม สวัสดี จะมาปั่นต่อให้ได้ หลอกไฟมา โอเคเรา เห็นตำแหน่งไม่ใช่เห็นตำแหน่งเรารู้ตำแหน่งของ เฟลิกซ์แล้ว เขาน่ามีลูกเองกันนะคิดว่านะ คือเขาเล่นกันโคตรห่ำๆเลย ผมคิดว่ามิกน่ามีลูกเองอ่ะเพราะว่า ชุดไฟขนาดนี้ก็น่าต้องมีลูกเองอยู่แล้วอ่ะ อยู่ข้างบน โดดจนได้ เอาไปดิเอสเอสดิเฟลิก เอาเดินติดเหรอเดินติดอ่ะ โอ้โหเกมนี้โคตรตึงตึงแบบตึงจัด คือเขามี3คนอ่ะแล้วเขาปั่นเครื่องแบบ3เครื่องได้นี่แบบโคตรเซียน คาลงห้องวีให้ด้วยโอเคขอบคุณครับ โอเคชาลีน่าผมล้มเขาแถวเนี้ย ผมไม่รู้เขาคาไหนแล้วอ่ะ ไม่รู้ทำไงกำลังจะบอกไม่รู้ทำไงก็ต้องเติมอ้วก <laughs> โอเคอย่างน้อยก็ได้ยินเสียงตอนนั้นพอดี โอเค ตอนนี้แบบตรึงจัดเจอชุดไฟทีที่แบบหลอน โอเคก็ จีผม
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。